ว่าโอ้โหไม่ได้เต้นแบบโอ้เด้งหน้าเด้งหลังอย่างนี้ ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็มาเจอกับมิมี่ที่ช่อง Wang Xinmi อีกแล้วนะคะ ดีใจมากเลยนะคะ ที่วันนี้ได้มาทำคลิปอีกแล้ว ก็คือช่วงเนี้ยมี่เพิ่งทำฉากหลังไปนะคะเนี่ยเพิ่งทำฉากหลังไป และทีนี้ก็เลยนานนิดนึง คือเพิ่งซื้อเฟืองซื้อไฟอะไรอย่างเงี้ยก็เลยนานนิดนึง วันนี้นะคะมี่ก็จะมาพูดถึงคอนเทนต์ที่ อะไร <laughs> เนี่ยมันไม่มีสคริปต์ไง แล้วเวลาจะพูดอะไรอ่ะ คือมันก็จะต้องลืมทุกทีเลยนะคะ เวลาเห็นกล้องแล้วแบบลืม วันนี้นะคะมี่จะมาพูดถึงคอนเทนต์ที่ว่าคนจีน เขาก็อึ้งกับคนไทยจ้า ไม่ใช่แค่คนไทยอึ้งกับคนจีนนะจ๊ะ คนจีนนะเขาก็อึ้งกับคนไทยเหมือนกันว่าแบบ คนไทยก็เป็นอย่างนี้เหรอ คนไทยเป็นอย่างนี้จริงดิหุยอย่างนี้นะคะ มาที่ข้อแรก บอกว่าจะไม่พูดจะไม่พูด มาค่ะ มาที่ข้อแรกนะคะ ก็คือคนไทยชอบเต้นมากจ้า คือตอนนั้นเนี่ยมี่ไปเรียนปี3ใช่ไหมคะมี่ไปเรียนปี3ที่จีน และทีนี้คือที่มี่เรียนเนี่ยก็จะมีน้องคนลาวด้วย คนลาวก็คือสปป.ลาวอะน้องที่มาจากประเทศลาวนะคะ และคือเราอะจะฉลองสงกรานต์กันพวกคนไทยกับคนลาวเนี่ยก็คือจัดงานสงกรานต์ขึ้นมาเองนะคะ เราก็จะมีแบบรดน้ำดำหัวเหล่าซือ แล้วก็มีการประกวดนางสงกรานต์ มีการละเล่น มีแบบว่าทุกคนก็จะเอาแบบวัฒนธรรมอะไรเงี้ยมาโชว์กันนะคะ แล้วตอนบ่ายเราก็จะออกไปเล่นน้ำกันก็คือไปเล่นที่แบบที่กว้างๆอย่างนี้ ตอนนั้นน่ะอากาศประมาณ21องศาพวกฉันก็จะสาดน้ำกันจ้า และทีนี้คือแบบเราก็จะมีลำโพงเปิดเพลงโอ้โหเต้นกันแบบ คนไทยกับคนลาวนะคือมันมาก คนจีนจ้าโอ้โหอยู่ตรงไหนรู้ไหมคนจีนนี่ยืนอยู่รอบๆอยู่รอบๆแล้วแบบถ่ายวิดีโอถ่าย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 แต่ว่าไม่กล้ามาเล่นกับพวกเรานะคะแล้วคือเราอะก็จะแบบว่าชวนคนที่แบบเป็นเพื่อนสนิทเป็น buddy อะไรเงี้ยมาเต้นกันอะไรเงี้ยคือเขาก็มาเล่นคือเขาก็จะมาเล่นแต่ว่าเขาจะแบบว่าโอ้โหไม่ได้เต้นแบบโอ้เด้งหน้าเด้งหลังอย่างงี้ <laughs> คือเขาก็จะรู้สึกว่ามันเขินมากเลยแบบไม่กล้าเต้นอะไรอย่างเงี้ยแล้วยิ่งเขาเป็นแบบพี่หยางนะคะโอ้โหแค่มี่จะเอาดินสอพองไปแปะหน้านางวิ่งแบบวิ่งหนีไม่เอาไม่เอาไม่เอาอะไรเงี้ยมี่ชวนมาเต้นก็แบบ no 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 ปุยเอาปุยเอาปุยเอาบปุหุยบปุหุยนางก็จะพูดอยู่อย่างนี้นะคะ ส่วนอีกอันนึงก็คือตอนที่มี่มาเรียนป.โท คือป.โทเนี่ยจะมีคนไทยน้องคนลาวสปป.ลาวแล้วก็แอฟริกานะคะคือแอฟริกาก็มีหลายประเทศอะมาดากัสการ์มีแคเมรูนมีไนจีเรียอะไรอย่างเงี้ยแล้วคือมันมีกิจกรรมห่อเกี๊ยวไงแล้วคือโอ้โหทุกคนก็แบบเต้นกันมันมากคนไทยคนลาวแอฟริกาเต้นกันมันสุดๆคนจีนจ้ะ ถ่ายวิดีโอถ่ายวิดีโอถ่ายคลิปอย่างเดียว คือคนจีนจะแบบว่าไม่กล้ามาเต้นอะไรอย่างเงี้ยแล้วคือคนจีนนะเขาจะรู้สึกว่าประเทศไทยอ่ะเป็นประเทศที่แบบค่อนข้างชิงทรงนะคะ คือเขาจะแบบว่าอยากมาพักผ่อนที่ประเทศไทยมากแล้วทีนี้พอมี่ไปอยู่จีนนะมี่ก็รู้สึกว่าจริง ที่ประเทศไทยเราอ่ะจะแบบว่าเป็นประเทศที่แบบ relax มาก เราทำอะไรที่แบบว่ามันดูแบบ เรามีเต้น เรามีอะไรอะลองเล่นเต้นเรามีเล่นตลกมีอะไรก็ไม่รู้คือเยอะแยะไปหมด แต่คือจีนนะเขาจะค่อนข้างซีเรียสกว่าเราประมาณระดับถึง2ระดับ คือเวลาไปอยู่จีนอะความซีเรียสเราก็รู้สึกได้เราก็รู้สึกได้ แต่ถ้าอยู่ไทยอย่างเงี้ยมันจะดูแบบโจะอะสามช่าอะไรอย่างเงี้ย <laughs> อันนี้ก็บอกไม่ถูก แต่ว่าประเทศจีนเขาจะรู้สึกว่าประเทศไทยเนี่ยเป็นประเทศที่ค่อนข้าง relax ประเทศหนึ่งเลยน่ามาพักผ่อนนะคะ ส่วนข้อที่2นะคะก็คือการใช้แป้งฝุ่น คือมี่ไม่รู้เลยนะว่าแบบคนจีนไม่ได้ใช้แป้งฝุ่นอะไรอย่างเงี้ย และทีนี้คือมี่เคยพาแฟนมาเที่ยวเมืองไทยนะคะ ก็คือเคยพาพี่หยางอะมาเที่ยวเมืองไทย แล้วคือตอนนั้นเนี่ยมี่ก็พาพี่หยางไปเที่ยวโรงเรียนแม่นะคะ คือแม่มี่สอนอยู่โรงเรียนประถม แล้วคือเด็กๆอะเนาะเวลาแบบตอนกลางวันอย่างเงี้ยก็จะต้องแบบว่าล้างหน้าแปรงฟันทาแป้งอะไรอย่างงี้พี่หยางก็แบบเดินถามมิมี่ว่าแบบมิมี่บนหน้านักเรียนคืออะไรหรอ ตอนแรกมี่ก็งงว่าบนหน้านักเรียนอะไรอะไรเงี้ย แล้วคือนางทำหน้าอย่างเงี้ยทำหน้าแบบจริงจังมาก แล้วก็แบบมิมี่บนหน้านักเรียนคืออะไรอะ แล้วมี่ก็แบบไหนอะไรอะไรอยู่บนหน้านักเรียนมันเกิดอะไรขึ้นมีอะไรอะไรเงี้ย ก็คือมองมันก็ไม่มีอะไร แล้วเขาก็บอกว่าที่มันสีขาวๆมี่ก็แบบอ๋อมันคือแป้งฝุ่นนะคะ ก็เลยบอกว่าเนี่ยมันเป็นแป้งที่เราสามารถทาได้เวลาที่แบบเรารู้สึกว่าหน้ามันหรือว่าเนี่ยแต่นี้หน้าไม่ได้มันนะคะอันนี้ทาไฮไลท์ <laughs> คือเวลาเรารู้สึกว่าหน้ามันหรือว่าตัวเหนียวอะไรเงี้ยเราสามารถเอาแป้งมาทาได้เธออยากทาไหมเขาก็แบบไม่เอา <laughs> แล้วคืออีกรอบนึงมีเพื่อนคนจีนนะคะมาอยู่บ้านมี่เพราะว่าเขามาฝึกงานที่โรงเรียนแม่มี่นะคะทีนี้คือเวลาไปโรงเรียนอย่างเงี้ยเขาก็จะเห็นแบบนักเรียนทาหน้าขาวเลยเขาก็จะแบบมาถามเหมือนกันว่านักเรียนทาอะไรอะไรอย่างเงี้ยมี่ก็บอกว่าอ๋อมันคือแป้งฝุ่น ก็บอกเหมือนเดิมทีนี้คือหลังๆอย่างเงี้ยเขาก็เหมือนแบบอยากลองใช้แล้วคือตอนนี้เขาก็โดนมี่ป้ายยาไปแล้วเรียบร้อยนะคะก็คือนางก็คือทาแป้งฝุ่นทุกวันลืมบอกว่านางเป็นทอมนะนางเป็นทอมนางน่ารักมีความแบบตะมุตะมิ แล้วก็ส่วนข้อต่อไปนะคะข้อต่อไปก็คือ คนไทยนั่งพื้นอันนี้เป็นอะไรที่แบบว่า Amazing มากก็คือคนจีนอะตกใจกับคนไทยมากว่าแบบคนไทยนั่งพื้นเหรอเพราะว่าตอนนั้นที่ไปอยู่ปี3นะคะเพิ่งไปแรกๆอย่างเงี้ยก็คือเพิ่งมีแฟนเนาะแล้วคือเวลาเรามีพวกฟุตบาทอะไรเงี้ยเวลาเราเห็นฟุตบาทอะเราก็จะแบบว่านั่งไงเราก็ชินอะเราก็แบบชอบนั่งตามฟุตบาทชอบนั่งตามขอบต้นไม้นะคะแล้วคือมีอยู่ครั้งนึงมี่กำลังจะหย่อนตูดลงไปนั่งแหละพี่หยางก็แบบดึงแขนไว้แล้วก็แบบมิมี่เธอจะทำอะไรอะมี่ก็แบบว่านั่งไงมันเมื่อยแล้วนางก็แบบว่าไม่ได้เธอจะนั่งทำไมแบบเธอห้ามนั่งทำไมเธอถึงชอบนั่งพื้นอะไรอย่างเงี้ยเธอห้ามนั่งสิมันสกปรกอะไรอย่างงี้แล้วมี่ก็บอกว่าก็เสื้อผ้าฉันซักทุกวันไม่เป็นไรหรอกมันเปื้อนก็ปัดอะไรเงี้ยแล้วนางก็บอกว่ามันไม่ได้เกี่ยวกับที่เสื้อผ้าเปื้อนอย่างเดียวนะคะคือเขาอธิบายมาว่า คือเขาอธิบายเยอะมากแต่ว่าด้วยความที่อีฉันแบบหน้าโง่ไงฟังไม่รู้เรื่องว่าแบบอะไรวะก็คือจับใจความมาได้ว่า เขารู้สึกว่าประเทศจีนน่ะมันหนาวใช่ไหมคือประเทศจีนน่ะมันหนาวแล้วตรงพื้นอะไรเงี้ยมันจะชื้นนะคะแล้วเวลาที่เราไปนั่งเนี่ยมันจะทำให้เราป่วยได้แบบเด็กๆวัยรุ่นหรือว่าคนแก่อะไรเงี้ยคือไม่ควรนั่งก็คือจับใจความมาได้แค่นี้แต่ว่าประเด็นหลังๆก็คือชาวยาก็คือเริ่มติดมิมี่นะคะคือมันมีบางทีที่แบบเอ้ยนางก็นั่งฟุตบาท <laughs> แต่ว่าก่อนตอนที่คบกันแรกๆอย่างเงี้ยคือมี่เคยไปแบบไปฝึกรำไทเก๊กนะคะแล้วคือเขาจะต้องไปรอมี่ไงแล้วคือมันไม่มีที่นั่งแล้วคือถ้าเป็นคนไทยอ่ะเราจะนั่งพื้นแล้วแต่คือเขาก็แบบนั่งยองๆอ่ะไม่ยอมนั่งให้ตายยังไงก็ไม่ยอมนั่งแบบเมื่อยก็มีแบบลุกไปเดินที่อื่นบ้างอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าไม่ยอมนั่งพื้นนะคะยังไงก็ไม่นั่งแต่ว่าหลังๆก็คือนั่นแหละโดนดิฉันครอบงำไปแล้วเรียบร้อยคือนางก็มีแบบแอบนั่งตามฟุตบาทบ้างอะไรอย่างเงี้ยมีก็แบบนั่งไปเถอะไม่เป็นไรหรอกคือหน้าร้อนนะนั่งไปเถอะแต่ถ้าหน้าหนาวอะไรเงี้ยก็ค่อยว่ากันนะคะ ส่วนข้อที่4ก็คือคนไทยพูดเสียงเพราะจ้าอันนี้คือแบบไม่รู้เลยตอนที่ไปจีนแรกๆอย่างเงี้ยเราก็คือแบบพูดคนไทยเราก็คือพูดภาษาไทยกับเพื่อนคนไทยใช่ไหมคะแล้วคือเราก็แบบว่าไปซื้อ เสื้อผ้าอะไรอย่างเงี้ยแล้วทีนี้คือแม่ค้าเขาก็จะแบบว่าอุ้ยทำไมแบบว่าเธอพูดกันเพราะจังว้าวไทยหยีเฮินเห่าทิ้งอ่ะเขาพูดอย่างงี้นะคะมี่ก็แบบจริงเหรอไทยหยีเฮินเห่าทิ้งมาแบบภาษาไทยเพราะจริงๆเหรอไม่รู้เลยนะอะไรอย่างเงี้ยแล้วมี่ก็แบบแกล้งไหมคะ <laughs> ก็หันไปหาเพื่อนแล้วก็แบบว่าอุ้ยอีดอกวันนี้มึงสวยจังเลยก็พูดอย่างนี้แล้วคือก็หันไปถามแม่ค้าแบบเขาทิ้งวะเพราะไหม <laughs> แม่ค้าเขาก็แบบเพราะมากเลยเนี่ยเป็นคนเลวเนาะแต่ว่าพอเราเรียนจีนมา นานๆขึ้นนะคะเราก็จะเริ่มรู้ว่าคนจีนนะเขารู้สึกว่าภาษาไทยเพราะจริงๆแล้วแบบดูเป็นภาษาที่แบบเหินเวินโหรฟังแล้วจะรู้สึกว่ามันดูนิ่มนวลมันดูอ่อนโยนนะคะดูแบบไม่ได้กระโชกโฮกฮากเหมือนภาษาจีน แล้วทีนี้มี่ก็เลยคิดว่ามันก็คงเหมือนอารมณ์แบบอารมณ์ที่เรามองภาษาเหนืออย่างเงี้ยดูแบบดูต่อนยอนดูน่ารักดูแบบว่าพอพูดออกมาแล้วก็จะดูแบบอุ้ยตะมุตะมีหน้าทะนุถนอมอะไรอย่างเงี้ยก็คือคนจีนเขาจะรู้สึกว่าภาษาไทยแบบเพราะนะคะส่วนอันที่5นะคะข้อสุดท้ายก็คือทำไมคนไทยใส่รองเท้าดำมาก <laughs> อันนี้คือเขินมากคือคนไทยอะเนาะเราก็จะมีแบบพวกรองเท้าอะรองเท้าผ้าใบอะแบบConverse อะไรอย่างเงี้ยพวก Converse All Star Converse Jack อะไรก็ไม่รู้คือของเราอะเราจะชอบใส่แล้วมันจะต้องดำใช่ไหมทุกคนคือทุกคนก็รู้อยู่แล้วว่ามันจะต้องดำอะถ้าใส่สีขาวแล้วมันจะดูตลกและทีนี้คือมี่ก็มี Converse อยู่คู่หนึ่งเป็นคู่เก่งของมี่เลยมี่ก็เอาไปจีนเหมือนกันและทีนี้พอไปถึงเนี่ยเราก็ใส่ด้วยความภาคภูมิใจอะ <laughs> แล้วก็ใส่ด้วยแบบว่าเราดูแบบว่าเฮ้ยเราเป็นแบบ fashionista นะอะไรอย่างเงี้ยคือเราใส่ไปเรื่อยๆจะมีอยู่ครั้งหนึ่งพี่อยากมองแล้วก็แบบว่ามิมี่ทำไมรองเท้าเธอดำจัง แล้วคือมี่ก็แบบว่าเอ้าทำไมอ่ะคือตอนนั้นเราก็เริ่มแบบอุ้ย นี่มันเป็นแบบแฟชั่นบ้านฉันเลยนะอะไรอย่างเงี้ยเขาก็บอกว่าจริงเหรอแฟชั่นคือใส่รองเท้าดำขนาดนี้เลยเหรอ แล้วมี่ก็บอกว่าเนี่ยเราต้องใส่แบบนี้เพราะว่าถ้าเกิดว่าใส่สีขาวอ่ะมันจะดูตลกนะอย่างนี้แล้วคือเขาก็จะแบบว่า มันตลกยังไงแต่ว่าที่ดำแบบเนี้ยมันดูสกปรกมากเลยนะคือแบบดูแล้วแบบเอ้ยหน้าตาก็สวยแต่งตัวก็ดีแต่รองเท้าดำปี๋เลยแล้วมีแบบ เสียใจอ่ะแต่คือตอนนั้นเราก็ทำเป็นแบบว่าไม่ฉันจะใส่แบบนี้แหละมันเป็นแบบแฟชั่นบ้านฉันอะไรอย่างงี้นะคะแต่พอแยกกันกับหอปุ๊บอีฉันนี่คือเอารองเท้ามาขัดขัดทุกคู่คือตอนเรารู้สึกแบบเขินมากก็แบบว่ะทำไมเราจะต้องใส่แบบรองเท้าดำขนาดนี้ด้วยอย่างนี้นะคะก็หลังจากนั้นมาอย่างเงี้ยคือเราก็จะแบบว่าหมั่นซักรองเท้าแล้วคือเราก็เคยแบบสังเกตรองเท้าคนจีนอะไรอย่างเงี้ยเอ้ยรองเท้ามันไม่ดำจริงๆคือแล้วเวลาแบบฝนตกหรืออะไรอย่างเงี้ยคนจีนเขาก็จะใส่ผ้าใบตลอดนะคะคือคนจีนจะไม่ใส่รองเท้าแตะแล้วเราก็มองว่าแบบเอ้ยรองเท้าก็ไม่ดำว่ะ ทีนี้คือเราก็เหมือนแบบติดมาด้วยนะคะคือเราก็จะแบบหมั่นซักรองเท้าอะไรอย่างเงี้ยนิดนึงจริงๆอ่ะมันมีหลายอย่างมากเลยนะคะที่แบบว่าคนจีนเขาอึ้งกับคนไทยอ่ะแบบน้ำปลาอย่างเงี้ยเอ้ยคนไทยกินอะไรทำไมกลิ่นแบบ <laughs> ไม่โอเค แล้วก็อะไรอีกอ่ะอ๋อแล้วก็การใส่รองเท้าแตะนะคะคือคนไทยอ่ะชอบใส่รองเท้าแตะแล้วบางทีเราก็ใส่รองเท้าแตะลงมาจากหออะไรอย่างเงี้ยคนจีนก็จะแบบทำไมใส่รองเท้าแตะอันนี้อ่ะอะไรอย่างเงี้ยจริงๆมันมีหลายอย่างเหมือนกันที่แบบคนจีนเขาก็เพิ่งรู้ว่าแบบคนไทยเป็นอย่างนี้หรอเพิ่งรู้นะคือเขาก็มีแบบอึ้งๆงงๆหลายอย่างนะคะแต่วันนี้มี่ก็ยกตัวอย่างมาเท่านี้นะคะทุกคนก็ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์ให้มิมี่ด้วยนะก็วันนี้ก็จะต้องไปแล้วนะคะถ้าเกิดว่ามีคำแนะนำหรือว่าอยากพูดคุยหรือว่ามีคำถามอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถคุยกับมี่ได้ที่ช่องคอมเมนต์เลยนะคะหรือว่าจะมาคุยกับมี่ที่ IG ก็ได้ IG Wang Xinmi นะคะก็คือเหมือนชื่อช่องเลยแต่ว่าไม่มีเว้นวรรคนะคะ Wang Xinmi ก็คือทักมาคุยกันได้แบบจิปาถะไร้สาระอะไรก็ได้นะคะดิฉันคุยกับทุกคนนะคะวันนี้ก็ไปแล้วนะ kiss bye บ๊ายบายเจอกันคลิปหน้านะคะ
Touch of your love is enough to knock me off of my feet. Just a touch of your love.